แล้วก็มาถึงโมดูลที่ทุกคนรอคอยครับ แต่กว่าจะมาถึงโมดูลนี้เนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองมาให้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กับโมดูลที่ ห้า ครับ การวิเคราะห์และการประเมินการพูดทางวิทยุกระจายเสียงครับ กับอาจารย์ศิริรัตน์นิ่มเงินครับ รักษาการผู้อำนวยการส่วนพัฒนามาตรฐานผู้ประกาศนะครับสำนักงานกสทชครับ อาจารย์ท่านจะมาถ่ายทอดหลักสูตรการอบรมผู้ประกาศในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ครับ รวมไปถึงการทดสอบเพื่อรับบัตรผู้ประกาศของสำนักงานกสทชครับ สาม ก็คือจะเป็นการประเมินนะครับ ว่ามีเกณฑ์อย่างไรบ้างในการทดสอบผู้ประกาศครับ และสุดท้ายก็คือการสาธิตการอ่านนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยกว่าจะมาถึงด่านนี้หรือโมดูลที่ ห้า นี้เนี่ยทุกคนก็ต้องพัฒนาตนเองมาตั้งแต่โมดูลแรกจนถึงโมดูลที่ สี่ ก่อนเลย ถึงมาโมดูลที่ ห้า ครับ การฝึกฝนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ
ประกาศกสทช เรื่องการอบรมและทดสอบเพื่อรับบัตรผู้ประกาศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็กำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จะสอบบัตรผู้ประกาศค่ะ จะต้องผ่านการอบรมทั้งหมด สาม ระดับก่อน นะคะ ก็คือระดับต้น ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงค่ะ ซึ่งทั้ง สาม ระดับนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย ห้า หมวดวิชา หมวดวิชาแรกก็จะเป็นหมวดวิชาความรู้ทั่วไป เกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หมวดที่สองจะเป็นหมวดวิชากฎหมายที่เกี่ยวข้อง หมวดที่สามนะคะ จะเป็นหมวดวิชาการพัฒนาทักษะ ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ค่ะ หมวดที่สี่ หมวดนี้จะเป็นหมวดที่สำคัญมากนะคะ จะเป็นหมวดวิชาจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพสื่อค่ะ แล้วก็หมวดที่ห้า หมวดมาตรฐานการใช้ภาษา ทั้งสามระดับนี้นะคะ ก็จะเรียนทั้งหมด ห้า หมวดวิชาด้วยกัน แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของความรู้นะคะ ก็คือระดับต้นเนี่ยจะเน้นเป็นความรู้ทั่วไปด้านพื้นฐาน จะเน้นเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณในวิชาชีพสื่อนะคะ มีเรื่องของการฝึกปฏิบัติ การอ่านออกเสียงในเบื้องต้น มีความรู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นนะคะ สำหรับระดับกลางนะคะ จะเริ่มมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ ผู้เข้าการอบรมก็จะต้องเรียนในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบวิชาชีพนะคะ อย่างเช่น จะมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตรายการ การจัดรายการวิทยุนะคะ มีเรื่องของ กฎหมายนะคะ เรื่องของสิทธิผู้บริโภค แล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ ส่วนระดับสูง ระดับสูงก็จะเป็นต้องมีเรื่องของการเข้าสตูดิโอและ เพราะว่าจะมีเรื่องของความเป็นผู้บริหารสื่อด้วยนะคะ จะมีเรื่องของธุรกิจการประกอบวิชาชีพสื่อนะคะ มีเรื่องของ กสทช.กับสื่อค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ สำหรับระดับสูงเนี่ยก็สำหรับผู้บริหารโดยตรงเลยที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ในหมวดวิชาทั้ง ห้า หมวดนี้ในหลักสูตรนี้เนี่ยสำนักงานกสทช.ก็มุ่งหวังมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะ ให้เป็นคนที่ผู้ประกอบวิชาชีพด้วยความมีจิตสำนึกรับผิดชอบค่ะ เมื่อผ่านการอบรมทั้ง สาม ระดับนี้แล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการทดสอบ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ารับการอบรมดูได้จากรายละเอียดนะคะ ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกสทช.นะคะ สมัครกับหน่วยงานจัดอบรม ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด สิบห้า หน่วยด้วยกันทั่วประเทศนะคะ รายละเอียดดูได้ที่เว็บไซต์ เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อีกเว็บไซต์หนึ่งก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท announcer ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็จะมี Facebook Announcer เอ็น บี ที ซี บัตรผู้ประกาศสำนักงานกสทช.ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานจัดอบรม ก็จะทุกหน่วยงานนะคะ ก็จะใช้ตำราการอบรมหลักสูตรเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้รับความอำนวยความสะดวกนะคะ ผลิตโดยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ผู้ผลิตตำราก็จะเป็นตำรากลางก็เรียนด้วยกันนะคะ ที่กรุงเทพก็จะมีหลายหน่วยงานเผื่อบางท่านสนใจนะคะ อย่างเช่นกรมประชาสัมพันธ์ที่สถาบันการประชาสัมพันธ์ อสมท ไทย พี บี เอส มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะคะ ส่วนภูมิภาคก็จะมีกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะมีสำนักประชาสัมพันธ์เขตอยู่ แปด จังหวัดด้วยกันค่ะ ที่ขอนแก่น อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี สงขลา จันทบุรี กาญจนบุรี เชียงใหม่ แล้วก็พิษณุโลกนะคะ นอกจากนี้ที่เชียงใหม่ก็ยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ สำหรับทางจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ นครราชสีมาก็จะมีสมาคมวิชาชีพที่เป็นหน่วยจัดอบรมที่ลงนามบันทึกข้อตกลงกับสำนักงานกสทช.ด้วยเช่นกันนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะคะ เมื่อเข้าอบรมนะคะ อบรมเสร็จแล้วก็จะได้รับประกาศนียบัตรจากสำนักงานกสทช.ในแต่ละระดับนะคะ ซึ่งจะต้องผ่านการอบรมคือต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านถึงจะสามารถจบแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรของสำนักงานกสทช.ร่วมกับหน่วยงานที่จัดอบรมนะคะ การจัดสอบนั้นก็สามารถมาสมัครสอบได้ที่สำนักงานกสทช.ที่เดียว ซึ่งปัจจุบันเราก็ให้สมัครสอบแบบระบบออนไลน์ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ตามเว็บไซต์ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นค่ะ